สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋มวอนผู้ป่วยโควิดโทรหาองค์กรทำดีหากไม่ติดอย่าเพิ่งหัวร้อนต่อว่ากระแทกหูใส่หลังจากที่ดร.บุ๋ม ปนัดดาในนามขององค์กรทำดีที่ประกาศว่ามีรถพยาบาล Ambulance Express ซึ่งเป็นรถพยาบาลแรงดันลบยินดีรับส่งผู้ป่วยโควิดที่ได้รับการยืนยันว่าได้เตียงแล้วไปส่งที่โรงพยาบาลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สาม สอง สาม สอง สาม นั้นปรากฏว่ามีผู้ติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากจึงทำให้เจ้าหน้าที่ที่รับสายไม่ทันและพอหลังจากรับสายกลายเป็นว่าถูกต่อว่าและกระแทกหูใส่โดยดร.บุ๋มได้โพสต์ใน ไอ จี พร้อมกับมีข้อความว่าเรียนผู้ป่วยโควิดทุกท่านโปรดทราบรถพยาบาลแรงดันลบที่องค์กรทำดีตั้งใจช่วยรับส่งผู้ป่วยที่ได้เตียงแต่ยังหารถไปโรงพยาบาลไม่ได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแค่เปิดตัววันแรกเมื่อวานนี้ก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาเยอะมากหลายคนอยากให้ช่วยหาเตียงซึ่งเราทำแบบนั้นไม่ได้หลายคนเครียดโทรไปเบอร์ที่ติดต่อว่าตนเองเป็นโควิดตามโรงพยาบาลต่างๆไม่ติดแถมทีมงานยังคุยกับเคสอื่นอยู่พอรับสายก็ต่อว่าและกระแทกหูใส่ไม่พอใจที่รับสายช้าบ้างทางบุ๋มต้องขออภัยด้วยนะคะแต่อยากบอกว่าน้องๆในทีมทำงานเต็มที่มาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้พักสักวันแถมผู้ป่วยก็เพิ่มมากขึ้นอย่างวันนี้น้องๆต้องขับรถไปกลับทั้งกรุงเทพสมุทรสาครนนทบุรีและตอนนี้ยังไปรับอีกเคสที่อยุธยาตั้งแต่ตีห้าเรายังไม่ได้พักเลยค่ะขอให้ทุกท่านใจเย็นและอยากบอกว่าบุ๋มเข้าใจว่าท่านเครียดแต่การใส่อารมณ์ไม่ได้แก้ปัญหาได้สักอย่างนะคะตอนนี้ก็ได้แต่บอกน้องในทีมว่าให้เข้มแข็งทั้งกายและใจเพราะเราตั้งใจมาช่วยประชาชนจริงๆจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ